สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถครอบครัว SUV น่าใช้ หนึ่ง คันนะครับ เจ็ด ที่นั่งครับ รถครอบครัวมาแล้วครับ กับ Toyota Innova นะครับ SUV สวยๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ ปี สองพันสิบสอง นะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ตัว G ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ คันนี้สวยสภาพงามมากๆนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ดูแลสภาพมาดีนะครับ ใครที่หารถใช้งานชอบรถครอบครัวนะครับ Innova ถึกทนดูแลง่ายอะไหล่หาได้สบายครับ คันนี้ไม่เคยชนและก็ไม่เคยแก๊สนะครับ ใครจะเอาไปติดแก๊สก็ตามสบายนะครับ ทนประหยัดใช้ได้ยาวๆนะครับ นี่เลยครับ คัดแล้วเช็คแล้วนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน ห้าพันสามร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ถือเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้นะครับ ด้วยการซ่อมบำรุงดูแลและพื้นที่นะครับ กว้างขวางแอร์สามแถวนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย มาชมได้มาเช็คดูได้นะครับ คันนี้ Central Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า แอร์สามแถวนะครับ เย็นสบายเลยครับ มาชมได้มาเช็คได้มาลองขับได้นะครับ อยู่มีนบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยเดิมมากๆนะครับ ไมล์ก็แท้และไมล์ยังน้อยสุดๆเลยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ Innova ทนใช้ง่ายดูแลสบายนะครับ มีที่นั่งสามแถว มีแอร์สามแถว เย็นทั่วถึงสบายๆ ปรับเบาะด้านหลังจะวางของใส่ของนอนก็ได้ครับ ปิกนิกได้ครับ นี่เลยครับ สายค้าขายครอบครัวปิกนิกท่องเที่ยวจัดไปครับ กับรถสวยๆสภาพงามๆแบบนี้นะครับ คัดแล้วเช็คแล้วนะครับ ใครจะเอาไปติดแก๊สก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบเบาะผ้าก็เอาไปติดเบาะหนังครับ เพราะคันนี้เปิดราคามาถูกมากๆนะครับ บอกเลยว่าถูกมากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ มาเลยครับ บอกเลยว่าทน ผมเคยใช้อยู่ สองสาม ปีติด แอล พี จี วิ่งวันหนึ่งก็ต้องมี สองสามร้อย กิโลนะครับ ยกตัวอย่างหัวหินไปกับสุวรรณภูมินั่นแหละครับ เอาเป็นว่าสวยสภาพนี้ราคานี้พิจารณาเลยนะครับ เราคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ คาดเคลื่อนนิดหน่อย ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณ ห้าพัน กลางๆนะครับ ห้าพัน กลางๆแบบนี้จะถูกใจหรือเปล่านะครับ นั่งสบาย พื้นที่ใช้สอยครบ แล้วก็สำคัญที่สุดคือซ่อมบำรุงดูแลง่ายมากๆนะครับ เขาเป็นรุ่นที่เป็นแท็กซี่นะครับ แล้วก็มีอะไหล่เยอะ เดิมทีแท็กซี่วิ่งกันทั้งวันทั้งคืน เขาวิ่งกันเป็น หก เจ็ด แปดแสนกิโลเมตรนะครับ คันนี้ชิวๆนะครับ ไมล์ก็น้อยแล้วเป็นรถบ้านแท้สภาพเดิมกิ๊บๆเลยครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ ส่วนสายครอบครัวประหยัดเอาไปติดแก๊สก็สุดจะคุ้มนะครับ ทนแก๊สถึกมากๆนะครับ รุ่นนี้บอกเลยถึกทนทน ดูแลก็ง่ายนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ SUV ที่ใช้ล้อขนาด สิบหก ยางแบบเนี้ยครับ มันถูกมากเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ยางใหญ่ยางโตอะไรเลยครับ ดูแลง่ายๆ บอกเลยครับว่าคุ้มจากใจนะครับ รถครอบครัว รถอเนกประสงค์ เป็นให้ท่านได้แน่นอนนะครับ กับ Toyota Innova ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยกริบนะครับ คันนี้